ตอนนี้ผมถาวรย้อนตำนานครับ นักพิสูจน์ทราบครับ อันใดที่เป็นที่น่าสงสัยนะครับ ผมจะตามมาพิสูจน์ครับ เมื่อนี้ผมอยู่กับคุณฟันเฟียนสิงห์ศรีซึ่งเป็นพิธีกรประจำรายการผมนะครับ ที่มีอาการ ล้มป่วยมาระยะหนึ่งแล้วครับ ประมาณจัก เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ สาเหตุนะครับ เริ่มต้นคือจังสี่ครับ ถ้าข้อบอกนิดนึงว่าช่วงเริ่มต้นคุณฟันเฟียนสิงห์ศรีเนี่ยนะครับ ไปยกกระสอบเข่าครับ กระสอบบักใหญ่นะครับ ถือว่าเข่าเตี้ยพันเตี้ยครับ แต่ว่าหนักมากครับ
ไม่น่าเสี่ยงหรอก
ยกไปลงสีครับ แล้วหลังจากนั้นครับ มือถัดมาครับแม่นบอกครับคุณฟันเฟียนครับ
มือเดียวกันครับ
มือเดียวกันเลยครับ คุณฟันเฟียนได้
ตอนช่วงช่วงที่แปดแปดสองโมงเนี่ยสามโมงเนี่ย
ช่วงสองสามโมงครับสองสามโมงเช้านะครับกามาใส่เบ็ด
ผมยกช่วงเช้า
มาใส่เบ็ดผมครับจับใส่เดือนนี่แหละครับ
เนี่ยเนี่ย
มาใส่เบ็ดอยู่ข้างสระน้ำครับ
นี่ลงมานี่
จู่ๆครับ อาการคุณฟันเฟียนเป็นยังไงครับ ผมขอทำภาพไปเลยครับว่าอะไร
ผมแขนเงยลงเลยครับแขนลาผมยก
แขนล่าลงไปเลยครับ โดยทั้งขาซ้ายและขาขวาเนาะ
ขาขวากับมือขวา
กับแขนกับมือขวา
ขาขวาครับ
แล้วมีอาการหน้ามืดตามัวป่ะครับ
ขวาครับ
ตรงนี้แหละครับ ฟังดีๆครับ ตรงนี้บ่มีการหน้ามืดตามัวครับ ซึ่งถัดจากนั้นมือที่สองครับคุณเพื่อนนอนสังเกตอาการจนมือที่สอง
เย็นน่ะขึ้นอีหลี บ่แม่นแนวอื่น
แล้วคุณเพื่อนรู้สึกเดินไปได้ป่ะครับ สังเกตว่าบ่ฟื้นครับ
เป็นแล้วแล้ว เป็นแล้วแล้วขา
เป็นแล้วครั้งหนึ่งครับ ก็เลยติดต่อผมนะครับ ในทีมงานนะครับพาไปส่งที่โรงพยาบาลวาปีครับ แล้วหมอมีการพิสูจน์ทราบว่าเป็นอย่างครับเบื้องต้น
น่าจะเป็นเส้นโลหิตตีบ
น่าจะเป็นเส้นโลหิตตีบ
ฉับพลัน เฉียบพลัน
เฉียบพลันครับเฉียบพลันนี่ครับ
สารคาม
หลังจากนั้นก็มีการนำส่งสารคามต่ออีกครั้งหนึ่งครับ ส่งสารคามนี่มีการไปนอนพักค้างคืนอยู่คืนหนึ่งมั้งครับ
ขึ้นแล้วก็มีการเอ็กซเรย์
แล้วคุณหมอให้กินยาหรือเปล่าครับ
ก็ว่ากินยา สลายไขมันประมาณนี้
สลายไขมันครับ ว่าสลายไขมันว่าอาจจะมีไขมันในเส้นเลือดวางสิเห็นไหมครับ ให้กินหลายเม็ดป่ะครับจักเม็ดหรือจังไหน
สองเม็ดครับ
สองเม็ดเราก็แล้วได้ตี
แล้วเลยสองเม็ด
สองเม็ดแล้วเลยครับบ่มีต่อเนื่องอีก
บ่ตอน
เราก็มีการให้น้ำเกลือครับให้น้ำเกลือ ที่นี่หลังจากนั้นขึ้นมือที่สองครับก็มีการรับตัวส่งตัวกลับมาพักฟื้นที่วาปีครับ ฉะนั้น ถ้าคุณหมอผมคิดว่ามีการประเมินแล้วว่าอาการคุณเพื่อนเนี่ยน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้น ก็เลยนำกลับมาอยู่วาปีอยู่จะขึ้นครับสองขึ้นมา
ขึ้นหนึ่งสอง
อยู่ขึ้นหนึ่ง
สองขึ้น
อยู่สองขึ้นครับ หลังจากนั้นมีการให้คุณเพื่อน ออกมาครับ หลังจากให้น้ำเกลือแล้วครับ
เนี่ยเห็นบ่
ก็ให้ว่าพักฟื้นอยู่บ้านครับ
เฮ้ยมัน มันก็ขึ้นมาอยู่มันสิ
ครับ
เข้าบ่วงตา
ตอนนี้มีที่ไปที่มาสิครับที่จะนำคุณแม่เตียงเนี่ยครับยายเตียงเนี่ยถือว่า ผู้ที่มีศาสตร์และศิลป์ในการจับเส้นครับ จับเบามากครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่นพิเศษกันหาครับตรงนี้ส่วนตัวผมมีความน่าเชื่อถือว่าผมเคยใส่บริการครับ ตรงนี้ผมคุยกับคุณเพื่อนแล้วว่า อ่าที่คุณหมอวิจัยวิเคราะห์ว่าเส้นเลือดตีบ กะฟังไว้ในเบื้องต้น
ครับเป็นตัว
แต่พวกทั้งทั้งผมเนี่ยได้คิดว่า อาการคุณเพื่อนเนี่ยบ่มีการวิ่งเวียนครับ บ่มีการวูบ บ่มีการวูบ
อืมเส้น
ฉะนั้นก็เลยคิดว่าอ่ะส่วนหนึ่งกินยาหมอไปครับกินยาหมอไป อีกส่วนหนึ่งเข้ามาคิดอีกมุมหนึ่งครับว่า ในเมื่อบ่วูบก็คือมันเป็นเฉียบพลันแล้วก็จบไปบ่วูบบ่มีอาการวิ่งเวียนศีรษะเนี่ย ก็ได้คิดว่ายานาจะเป็นเพราะคุณพันเพี้ยนเนี่ยไปยก
เหี่ยออกสิ
ถุงเขา
ถุงเขาที่ง่ายครับถุงนั้นครับถ้าไปเอ็นอาจจะพลิก อาจจะพลิกครับอาจจะนะครับก็เลย คิดว่าเส้นพลิกเนี่ยก็ต้องไปหาหมอจับเส้นครับแต่ตอนนี้ผมมีข้ออีกตลบหนึ่งครับก็คุณพันเพี้ยนว่า อาจะต้องรักษาต่อเนื่องระวังปัจจุบันโรงพยาบาลนั้น แล้วจับเส้นก็ต้องคิดว่าหมอจับเส้นเนี่ยต้องจับเบาที่สุดครับบางท่านเนี่ยจับหนักเลยครับจนเส้นช้ำครับตรงนี้พอดีครับแต่ว่าคุณแม่เตียงนะครับจับเบาๆครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องเนี่ยมาซูมใกล้ๆครับคุณแม่เตียงจับเบามากครับผมถึงได้ตัดสินใจว่าความเสี่ยงในการจับเส้นเนี่ยแทบจะบ่มีเลยครับก็เลยเป็นว่ารักษา อ่าเขาเอิ้นนั่นก่อนควบคู่กันไปควบคู่กันไปครับตอนนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงครับอย่าลืมติดตามจากช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงนะครับที่คุณแม่เพี้ยนยางตอนนี้ได้ได้จอกจอกจอกจากที่ยางไปเลยเนี่ยตอนนี้ยางขึ้นได้ประมาณที่ผมสังเกตประมาณจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมื้อนี้หลังจากนวดหลังจากอ่าจะเอิ้นมานวดครับจับเส้นแล้วเนี่ยอาการจะเป็นแบบไหนตามมานะครับเกิดดีไม่ดีอย่างไรครับตรงนี้เอาไว้เป็นความรู้ครับเผื่อบางที่เขาเกิดมีอุบัติเหตุแบบนี้จะได้มีการแก้ไขและป้องกันได้อย่างรวดเร็วครับได้ทันท่วงทีครับเอาที่ตามมาครับผมจะพูดคุยกับคุณแม่เตียงต่อไปนี่ผมมาจับใกล้ๆแล้วครับกับคุณแม่เตียงครับ คุณแม่เตียงว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะเส้นหรือน่าจะเป็นเส้นเลือดตีบครับ
บ่แม่นแนวอื่น เส้นเฮาเส้นมันพลิกมันนั่นเฮาเฮ็ด
อันนี้เป็นมุมมองของคุณแม่ครับจริงๆแล้วคือว่านะครับไปหาหมอผีกับพ่อผีครับหาหมออ่า
บ่มี
อีหยังก็เจอสิ่งนั้นแหละครับ
บ่มีดอกแนว
ฉะนั้นคุณแม่ก็มองว่าน่าจะเป็นเพราะเส้นอันนี้บ่แปลกครับบ่แปลก
นี่ แต่ว่านี่จมติดกระดูกเลย
ครับ ตรงนี้ครับคุณแม่มาจับตรงนี้ครับ อาจจะเกิดในช่วงที่ไปยกของหนักครับอีกร่วมกับประกอบกับคุณมันเพี้ยนได้รับการพักผ่อนบ่ใครจะเพียงพอครับในจุดที่เพิ่นรับนอนกับอากาศบ่ใครจะถ่ายเทเท่าที่ควรครับทำให้ร่างกายอ่อนแอลงไปครับ และมีการสูบบุหรี่นะครับตรงนี้ทำให้ปอดทำงานได้บ่เต็มที่ครับแล้วอากาศออกซิเจนในจุดที่นอนเนี่ยกับบ่เต็มที่มีการฟอกเลือดได้บ่ดีสมบูรณ์เท่าที่ควรทำให้เพิ่นอ่อนแอแล้วไปยกกระสอบเขาก็เลยมีผลต่อเส้นเอ็นตรงนี้นะครับนี่ผมวิเคราะห์ไปและพูดคุยกันไว้ครับ ตรงนี้ครับ
หมอเพิ่นก็ว่าเส้นเลือดตีบแล้วมันเป็น
อ่าเส้นเลือดตีบครับ ตรงนี้
มันมันบ่แม่นเห็นบ้านเป็นเส้นโดยตรง
จริงๆทั้งรายการจะถ่ายทำคุณแม่นานนานแล้วครับ แต่ว่าบ่ท่านมีเวลาครับ จะไปพูดคุยกับคุณแม่โดยตรงอีกที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับศิลปศาสตร์ตรงนี้ครับ แต่มานี่มาเอากันถ่ายกันสดๆในเหตุการณ์จริงตรงนี้ครับ ตอนนี้จับคุณแม่จับเจอเส้นหยังบ่ครับตอนนี้
เจอเส้นเนี่ย
ที่ผิดสังเกต
จี้กัน
เส้นขี้กันนี่ติ
อืม โอ้ เส้นมันตีบ
เจอจักเส้นครับคุณแม่ตอนนี้เจอจักเส้นเท่าที่เบิ่ง
พี่แหละเป็นเป็นลงมาจากที่
ไหลมาเลยติ ไหลมาตะข้อติเอ๊ะแต่ว่ามันมันจับอยู่เส้นไส้ ไส้ไส้นี่ มันคือไปอ่อนทางหัวครับ
สิเป็นเป็น
ฮะ
เป็นไป ทางนี้แล้วก็สิมาทางจังซี่ล่ะถ้าเบิ่ง
เที่ยวทั้งพุ่นทั้งพุ่นจับเจอไปเจอไปเจอเส้นไป
เที่ยวออกหมดล่ะ เจอคือกันล่ะ
เจอคือกันติ
อืม
มันเชื่อมกัน
มัน เกิงกันเลยมัน
เพราะตอนนี้จริงๆน่ะคุณเพี้ยนเนี่ยคุณเพี้ยนเนี่ยอ่า
เนี่ย
อ่อนอ่อนแรงทางทางซ้ายครับทางเออทางขวามือทางขวามือแต่ว่าตอนนี้คุณแม่นี่จับเส้นทางทางซ้ายครับตอนนี้ คุณแม่บอกว่ามันอาจจะมีการเชื่อมโยงกันครับบ่อาจจะละครับจริงๆเส้นคนเฮามันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วครับ แต่เดี๋ยวคุณแม่จะย้ายมาทาง ด้านที่เป็นครับด้านที่เป็น
เดี๋ยวออกให้หมดล่ะบ่บ่บ่มีของบ่มีค่า
ตอนนี้เหตุผลในการถ่ายทำของเราคือต้องการพิสูจน์ทราบถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อแท้ของเหตุการณ์ของมันเนี่ยคือหยังครับ คือหยังครับ
คือเส้น
อ่า
คือคือบางครั้งเขาจะบ่ได้เป็นเส้นก็มาใช้บริการ
ครับครับเป็นเพราะเส้นจริงหรือไม่หรือเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบตรงนี้เขาก็ไม่ได้ทิ้งไปครับประเด็นว่าเส้นเลือดตีบครับจะมีส่วน
จริงๆเลยล่ะ แต่ว่า มีผู้นวดจังซี่จักเที่ยบ่
บ่
บ่มีครับตรงนี้บ่มีครับ
บ่มีจักเที่ยเกิดมาบ่เคยนวดจักเที่ยครั้งแรกในชีวิตเดะนี่ ที่นวด
นี่แหล้วห้าสิเป็นมันปุบลงโลดตัวมันบ่เป็นนั่นเจ็บ
การที่จะให้คนนวดนะครับต้องต้องคิดให้ละเอียดถ้วนทีนะครับ ว่า หมอนวดนั่นนะเป็นคนที่จับเส้น แบบไหนครับบางคนจับซะจนช้ำเลยนะครับตรงนี้มันเสี่ยงครับเดี๋ยวกลับไปโดนคุณหมอด่าเลยครับตรงนี้เขาเอาคนที่จับเส้นที่เบาที่สุดครับ
เนี่ยเนี่ย
เป็นการรักษาแบบผสมผสานครับ
ชี้กันข้อมาเลย
ระหว่างปัจจุบันและแผนศาสตร์โบราณครับ
แม่นอยู่แม่นแม่นผมผมรู้ว่าคัดคัดข้อไหม
ครับ ตรงนี้ศาสตร์ตรงนี้เป็นครับ
นั่นน่ะ
ผมแย่ข้อมันขัดเด้
อ่า นี่ครับตรงนี้คุณเพื่อนบอกว่าขัดข้อครับตรงนี้ขัดข้อเนี่ยอยู่งามเนี่ยข้อ
เอ้ยก็คัดก็
มันแย่ข้อมันปวดปวดไหมปวดเส้นไหม
ครับ
มันก็บ่บ่ทันลงแล้วมัน
ตรงนี้มารุ่นไปพร้อมกันครับอย่าไปเสืออีหยังอย่างงมง่ายครับอย่างงมง่ายครับที่มีการจับเส้นนี่ในวงการแพทย์เขายอมรับกันแล้วครับ
เนี่ย
แต่ก็อยู่ที่ฝีมือของผู้
เนี่ย
อืม
ทุกขางนี่มันสิไปทุกขาง
จับเส้นคือกันครับ
อืมอืม
นั่น
นี่ครับกำลังไล่ไปเลยครับ
ไรอยู่นี่
ตอนนี้คุณแม่จะมีการใส่ใส่อ่าขี้ผึ้งบ่ครับหรือหยังครับนี่
ยา
เป็นเป็นยานวดคลายเส้นครับนี่คลายเส้นครับ
ยา ข้างเส้น
โอ้แม่เดี๋ยวผมแก้เสียก่อน
ตรงนี้ มาใส่ประกอบครับ
ขวดลอยๆ
แก้เสียปะ
แก้เสียปะแก้เสียปะทอต้อง
แก้เสียอยู่ดิ
แก่
ท่ายาเอาครับตอนนี้มีการปรับแผนครับถอดเสือครับถอดเสือจังหน่อยพอจะ
เออ
ข้างเส้น
มีการท่าท่ายาครับ การจับเส้นนวดเส้นนี่บ่ใช่ว่าจะนวด
ลูกมัน
เราเรา
เฉยๆครับต้องมีใส่ใส่ยาน้ำ
เราเรานวดเรานวดเส้นดีอยู่
อ่าใส่ยาน้ำเพื่อให้มันไป
เรานวดไม่แห้งไหมไม่เจ็บไหม
เบาๆแล้วเบามากเลยได้จับเส้นครับ
อืม อ่า
นวดกับย่ายเตียงเลยครับผมบ่โฆษณาเลยครับผมเอาตามที่ผมสัมผัสมาครับ
แต่ว่า แต่ว่าแสบเด้ แสบเด้ยางนี่แสบกับบ่โดนดอกของบ่โดน
บางที่จับเส้นจนคนให้ให้จับเส้นเนี่ย
บ่แม่นครับ
หลับก็มีครับหลับก็มี นี่ครับ
มันชินจมใช่ป่ะนะใช่ป่ะติดนั่นบ่พวกมีผู้เอาออกเตีย เนี่ยเนี่ยทางนี้ก็แม่นคือกัน
ตรงนี้หาผู้ใดเบิ่งคลิปคุณแม่แล้วนะครับให้ฟังหูไว้หูครับผมเห็นว่าคุณแม่นี่นวดหายมาหลายคนแม่ถ้าผมเนี่ยก็หายข้ามือเลยครับ
เอ้ยเอาใส่มือ
หายข้ามือเลยครับ ตรงนี้ไม่ได้โปรโมทครับนี่คือเรื่องจริงแต่ไม่ได้ให้เชื่อครับ
ฮอดหมอพุ่นแล้ว หมอไป
แต่ว่าต้องสัมผัสด้วยตัวเองครับตรงนี้ครับ นี่ครับกำลังไล่เสียนไปเลยครับจับเบามากครับแต่มือแข็งครับจิกเข้าไปในส่วนที่เป็นเส้นเท่านั้นครับ
เอาเส้นโดยตรงล่ะว่าเป็นใจนั่นเนี่ย
เฉพาะจุดเท่านั้นครับ ครับตรงนี้เห็นกันชัดๆเลยครับ
เนี่ย เนี่ย นั่นเด้อบัดนี้
คุณแม่เนี่ยแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยครับมานวดจนคุณแม่เนี่ยต้องปฏิเสธครับ
โอ้ยอยู่เฮียนกันพ่ออยู่เฮียนเด้
ครับตรงนี้หากเบื้องแล้วครับผมบ่ บ่ แนะนำครับบ่แนะนำที่ใจมากกันกลุ่มใหญ่ครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอายุหลายเลยครับนวดหลายคนบ่ได้ครับต้องจำกัดจำนวนบุคคลครับบ่แม่นว่าสักแต่ว่าสิอะไรเงินเลยครับ
หลายคนบ่ได้อิมัน
หลายบ่ได้ครับตรงนี้ต้องเห็นใจคุณแม่นะครับตรงนี้
มันสิแปดสิบปี
ครับ
เข้าแปดสิบปีแล้วเด้นี่ยาย
เคยมีเคยมีหลายหลายที่สุดคุณแม่ที่มานวดอยู่กับคุณแม่นี่จักคนครับ
เอ้ยมันนับบ่ได้อืม
สิบกว่าคนเหมือนบ่ผมเคยได้ยินว่า
นับบ่ได้หลาย
หาช่วงหนึ่งผมไม่สังเกตเบื้องทุกอริยบทครับนิ้วมือคุณแม่ครับจิกไว้ครับจิกไว้ตรงนี้ครับ
เนี่ย
นี่ครับ
ลงน้ำแขนเฮา
สังเกตดีๆครับแข็งมากเลยครับมือแข็งมากๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ
อืมเอาโดยตรงเลยล่ะสิ
นี่ครับนี่ครับจับแบบนี้ครับ
นั่น
ผมก็บ่ฮู้ว่าหูเส้นได้จังไดคือกันครับ เฮ็ดคือเฮ็ดเล่นนี่นะครับคือเฮ็ดเล่นเลยครับ แต่หายจริงครับ
เนี่ยชั้นในนี่แน่นติ๊กติ๊กเนี่ย
เส้นเวลามันขี้กันเนี่ยครับ ในความเชื่อของผมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เวลาเส้นขี้กันบ่ใช่ว่ากินยาแล้วมันต้องรูดออกจากกันเลยครับมันบ่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ
ผู้ลัง ผู้ลังคน
ครับ
ดึงเส้นตัว
ยาเนี่ยกินแก้ปวดบรรเทาปวดได้ครับแต่บ่สามารถเฮ็ดให้เส้นมันกิ่งออกมาจากกันได้ครับตรงนี้ต้องอาศัยหมอเส้นคิดเส้นครับให้กิ่งออกมาจากกัน
ดึงหนัง ตบ นี่คิดเส้นโดยตรงเลย
ได้ครับ
เนี่ย
โดยตรงครับตรงนี้ครับ นี่ความเชื่อของผมส่วนตัวนะครับ
อืมอืมอืมบาทนี่ ทั้งออกหรอ
เพราะผมได้รักษาให้คุณแม่รักษา
เห็นบ่มันจริงแล้วนี่เส้นนั่น
จังผมทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับไล่ผมนี่จะ ปูดลื่นนู่นขึ้นมาเลยครับตรงไหล่นะครับ
เออเชิญเลยล่ะ
คุณแม่มากดลงนี่
เนี่ย
หายครับบางที่สองมือหายครับ
คือมือนั่ง
แต่มือที่สามมือที่สี่เป็นอีกครับอ้าว บ่ดีติบ่แมนครับผมต้องทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาครับฉะนั้น
มันก็เศร้าไป
ใจหายขาด
เออก็นั่นแหละ
บ่ได้ครับจังผมเนี่ย ตอนนี้คุณเพื่อนมีหยังที่ฝากถึงแฟนๆที่เป็นอาการแบบคุณเพื่อนๆได้ไหมครับแนะนำนิดหนึ่งครับเกี่ยวกับการสูบยากินเหล้า
หนึ่งกับการ สูบบุหรี่การกินเหล้านะครับการพักผ่อนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับสำคัญพักผ่อนเพียงพอแล้วครับ
อืม ลูกชายใส่เป็น
ไม่มีประโยชน์ครับบุหรี่ไม่มีประโยชน์เหล้าไม่มีประโยชน์ครับซ้ำกินยาพิษซ้ำสูบยาพิษ
จูบเขาคักๆมันมาอีแม่นวดให้แน่มาเลยผู้แม่ว่าอยากนวดให้คนนี้
สูบดีว่าเลิก ดูแลสุขภาพ
อืม
กินอาหารประโยชน์โดยเฉพาะน้ำอัดลมผมไม่กล้ากินเลย
บัก บักบัดนั่นแล้ว
แม้แต่เครื่องดื่มผมจะไม่กล้ากินเลยเลยนี่สุดกินครับเลิกครับเพื่อคิดว่าเราสี่สิบมันดี
ว่า
อ่า
เราแดงมันดีครับเลิกถามผมนี่ผมฟันเฟียนสี่ครับนักกิน ระดับประเทศครับนักดื่มนักเสพระดับประเทศครับผมนี่
เฮากินพอแห้งแล้วเฮานั่น
พิสูจน์ได้เป็นอย่างดีครับตรงนี้ มันพิสูจน์ง่ายก็พิสูจน์ผีนะครับ
เนี่ย
ตรงนี้ครับอ่า
อันอันนี้เชียงทีรี่เลยฟ้าเฒ่า
เก่งครับตรงนี้เก่งครับ พิสูจน์ง่ายก็พิสูจน์ผีนะครับพิสูจน์เสร็จแล้วครับหายครับ
ได้สามขา
การจับเส้นของคุณแม่นะครับขึ้นซื้อเรือชาครับในละแวกบ้านใกล้เคียงหรือว่า
เออ มันหมดแล้ว
นี่
ใกล้ไกลหูจับเบิดครับ
วันอย่างวันเดียวเลย
แม่ยายนี่เราว่าให้เอาลูกน้องสามคนนี่เราว่าเอาสามคนก่อนเหรอ
ในฝีมือครับ แม่นวดตรงด้านด้านขาเนี่ยเป็นไงครับรู้สึกกันเลยครับ
รู้สึกว่าเดียนครับถึงแล้วถึงเสียนเลย
ฮะ ถึงเสียงดิ
แม่น
เดียวได้ดิ
เดียนเลย คือเรา
ว่าบ่วิ่งวิ่งบ่
เอาคือไหน
ไม่
คือ
แม่น
เมียบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้นั่นกันมานะบ่ได้เตรียมกันมานะ
บ่ครับบ่บ่ บ่ได้เจอกันมาครับของแท้ครับผมป่วยจริง ป่วยจริงนี่ครับว่ามาสิมาเห็นคลิปนี่ เออ ก็เห็นว่าเขาโรงพยาบาลคลิปแรกอ่ะที่เห็นเขาไปเห็นว่าอ่านี่คลิปที่สองครับ
เมื่อกี้วาบเลยนะครับเมื่อกี้ถามนะครับว่าเคยไปนวดไปจับเสียนไทยเดียวป่ะครับ
บ่ครับเกิดมาบ่เคยนวดบ่เคยจับเส้นเดียว
ปกติมีแต่ไปจับเสียนให้ผู้อื่นป่ะครับ
แม่นครับ
โอ้ครับพี่จะไปจับ
บ่มันจับเส้นจับอย่างอื่นมันจับเส้นเออ
ฮะ จับอย่างอื่นครับคุณเพื่อนครับแต่เมื่อนี้ต้องมาให้จับเสียนเลยนะครับย้อนไปจับคนอื่นมากเกินไปครับก็เลยทำให้เสียนเอ็นเสื่อมครับ เสื่อมไปทุกเอ็นทุกเส้นครับคุณเพื่อนครับตอนนี้
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ครับ ครับแต่ว่าเส้นหนึ่งที่นี่บ่บ่ได้นวดนะครับคุณแม่บ่นวดให้ครับเนื่องจากว่าขันตายแล้วครับปล่อยมันตายไปเลยครับตายไปเลยครับเพราะ
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
ปลูกขึ้นครับ
ได้ตาย
ปล่อยตายไปเลยครับเส้นนั้นครับเส้นเส้น
จังว่าได้ไป
อันเส้นสุดเส้นทางนะครับคุณแม่ครับ
จังว่าได้ไปหา
สุดเส้นทางครับเส้นซอยตันนะครับไปว่าไรครับสุดจุดปวดครับ
จับเส้นได้จับได้
คุณเพื่อนๆนะครับเป็นนักร้องเสียงดีนะครับในในช่องเขาเนี่ยนะครับแต่ว่าผมเบิ่งแล้วเนี่ยอาจจะได้นั่งรถเข็นร้องเพลงครับที่แรกครับแต่ว่าตอนนี้อาการเริ่มจะขยับเขยื้อนดีขึ้นครับโดยเฉพาะมื้อนี้ไอ้คุณแม่เตียงเนี่ยมา จับเส้นนะครับตรงนี้ตีละวงตีลังกาเลยครับนี่ครับคิวบูเขาละครับ
เนี่ยมัน
นี่นะครับคิวบูครับแต่คิวรถอยู่ว่าปีครับ คุณจอสงสัยว่าคุณเพี้ยนครับหันหน้ามานี่อยู่นะครับคุณจอสงสัยว่าท่าเต้นของคุณเพี้ยนเนี่ย แม่นท่าเต้นเสียเส้นหรือมันเต้นจริงครับ
เต้นจริงครับลักษณะ
บ่มันสักซิ่วบ่ครับ
ว่าเป็นสักซิ่วครับมันมันเป็นมันเป็น
บ่มันสักซิ่ว ตั้งใจ
นี่ป้าเท่านี่
สเต็ปสเต็ป
ผมนึกว่าเสด็จแบบกุ้งเต้นบ่แม่น
ว่า
โอ้บ่แม่นครับนี่ตั้งใจครับตั้งใจ
นี่ยังว่า
อาจจะคล้ายกุ้งเต้นหรืออาจจะคล้ายๆเสด็จสักซิ่วก็แล้วแต่ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันเสียเส้นหลายหรือบ่แม่น
หลังจากจับเส้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจ่ายคุณเพี้ยนนะครับ ลุกขึ้นนั่งตั้งสตินิดหนึ่งเพราะมันตั้งนะโมสามจบเลยครับตั้งสตินิดหนึ่งครับแล้วให้คุณเพี้ยนเนี่ยค่อยๆยืนขึ้นครับแล้วผมจะสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังจากมีการจับเส้นไปแล้วครับว่ามีความแตกต่างกับตอนแรกจังไรครับเอาชัดๆครับเอาแน่ๆเอาจริงๆครับบ่มีการใส่สีตีไข่ครับ
นี่สีมันมีเส้นเฮา
แต่ว่าคันว่าบ่ดีอาจจะมีการดีดไข่เกิดขึ้นครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวแล้วรายการท้ายๆผมจะมีการสัมภาษณ์ครับ
เส้นเฮาคักๆนั่น
นี่มาเจอตานกเอี้ยงแล้วครับ
เฮาเฮานั่งเฮา
ตานกพิราบมีป่ะครับคุณยายครับ
ตาลกเป็นหลัก
บ่มีครับ
ตาลกเอียง
มีแต่ตานกเอี้ยงครับมีแต่ตานกเอี้ยงครับตรงนี้ครับ
เออ
งุบบ่ได้เห็นปะ
เนี่ย
ขยับหรืองุบหรือว่ายังบ่ได้
นี่
บอนชัดเจน
อัน
เนี่ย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 
มาเลย
ขาอันฟ้าเท่าเล่า
ขยับเนี่ยนะครับเนี่ย ตะกี้น่ะขยับได้พอเต็มที่
เป็นนั่งได้ถอยง่าย
อ่าครับ
เป็นจังไดก็ยังจอค่อม
ตอนนี้ครับเป็นการรักษาแบบผสมผสานบูรณาการระหว่างสมัยใหม่และ สมัยศาสตร์โบราณศาสตร์เกี่ยวกับการจับเส้นครับตรงนี้ ซึ่งบ่มีเจตนาใดครับที่จะไปว่าแผนปัจจุบันดีหรือบ่ดี
เนี่ยว่าหันมันเป็น
แผนโบราณดีหรือบ่ดีครับตรงนี้เป็นการรักษาร่วมกันในในโรคที่
เป็นเส้นปิ้งไปบางนี่
รักษาร่วมกันได้ครับบางบางอย่างเนี่ยรักษาร่วมกันบ่ได้นะครับบางอย่าง